ฝั่งเนี้ยครูทำไปให้นักเรียนดูแล้วนะ แล้วพอเสร็จแล้วมันจะทิ้งโค้งมาอย่างนี้ได้ไง อ่ะกล้องค่อยๆเข้ามาเข้ามานิดนึงกล้องเข้ามาอยู่เนี่ยนักเรียนดู hairline นะเส้นนี้มันอยู่ตรงนี้ เส้นนี้มันอยู่ตรงนี้ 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 มันจะต้องทำไมเรียง continue กัน ความยากของหัวนี้นะครับ 1มีจุดเถิก 2หน้าผากลาด ลาดชัน กล้องมาอยู่ตรงนี้ หน้าผากลาด เพราะนั้นเวลาเราตัดผม pattern ของผมอะจะต้องยกขึ้นสูงแบบนี้ พอปล่อยลงมาตรงนี้ถึงจะทำไม ไม่ทำไมไม่จิกลงมา ถ้าจิกลงมายิ่งหน้าแบนด้วย แล้วผมแบนด้วยยิ่งเป็นไง ยิ่งไม่สวย เพราะตรงเนี้ยจะต้องยกขึ้น 1แล้วนะครับ 2ผมก็หนาด้านข้าง แล้วก็ทำไม ทิ่ม แล้วก็ทำไมกะโหลกอยู่ที่เดิม ตรงเนี้ยมันเตี้ย เพราะนั้นถ้านักเรียนไถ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 ตรงเนี้ยมันจะทิ้งโค้ง แล้วมันจะกลายเป็นเห็ดซึ่งลบไม่ได้ อันนี้เราจะใช้ over scissor comb นะครับ ค่อยๆยกทีละชั้น ทีละชั้น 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 หลังจากนั้นพอเสร็จปั๊บ เราเอาปากล่างตบปากบน เพื่อให้ผมทำไมบางลง แล้วก็เปิดข้างในทีละเท่าไหร่2 มิล เพื่อให้ทำไมเพื่อให้จอนตรงนี้บาง แล้วก็ ตัดผมให้ลูกค้าเดี๋ยวไปก่อนประมาณ5 วัน แล้วเราก็เริ่มมาทิ้งโค้งข้างหลัง ยืนยันนะครับว่าตรงเนี้ยแบน แล้วตรงนี้ก็ทำไมค่อยๆทิ้งโค้ง อันนี้เรียก forehand นะครับ เห็นไหมครับ เวลาตัดมาทางนี้ มันเป็นข้างธรรมชาติ และอันนี้ก็คือทำไม พอยเอาปากล่างทำไม ตัดปากบน นักเรียนเห็นไหมว่าครูหยิบผมขึ้นไป มีเหตุผลนะ ว่าทำไมหยิบขึ้นไป ถ้านักเรียนคนไหนเป็นพหูสูต พอได้ยินปั๊บแล้วรู้ ก็ทำไมจบ โมคคัลลานะสารีบุตร คนหนึ่งเก่งเรื่องอะไร อย่างหนึ่ง และอีกคนหนึ่งเก่งเรื่องอะไร อย่างหนึ่ง ไม่เหมือนกัน สารีบุตรเก่งเรื่องวิชาการ โมคคัลลานะเก่งเรื่องเหาะเหินเดินอากาศ เนี่ย นักเรียนก็เห็นว่ามันทำไม ว่ามันไม่ง่าย โดยเฉพาะการตัด backhand กลับมา เห็นไหมครับเนี่ย มันทำไม มันยิ่งไม่ง่าย แล้วเสร็จแล้วก็ทำไม เดินคิ้วผมเป็นขอบ แล้วเราก็จะได้อะไร ได้รูปร่างผมที่สวยงาม กล้องมาอยู่ตรงกลางแล้ว มาตรงกลางเลยกล้องตั้งตรง แล้วก็ทำไมเห็นแล้วว่าตรงกลางเป็นไงคราวนี้เอี้ยวมาทางเลขนี้นิดๆเอี้ยวมาทางนี้นิดๆเราก็จะได้เห็นผมอะไร กล้องเข้าไป ได้เห็นผมอะไรตามที่ครูบอกเห็นไหมหลวมตรงนี้ แน่นตรงนี้ เห็นไหมจอนแน่น นั่นเห็นไหมจอนแน่น แล้วตรงจอนเนี่ยเขาไม่ได้ใหญ่มันติดอยู่กับหน้าแล้วพอหัวตรงนี้โตเวลาไถแบตเตอรี่ขึ้นไปพื้นที่ตรงนี้ยิ่งทำไมไม่สวยนั่นเห็นไหมเนี่ยง่ามกล้องมาอยู่ตรงนี้ นี่กล้องอยู่ตรงนี้เห็นง่ามนี่ไหมนักเรียนเห็นไหมว่าตรงนี้ทำไมบางแล้วตรงนี้ทำไมหนานักเรียนดูหนาเป็นก้อนอย่างเงี้ย เนี่ย แข็งเป้งเลยแล้วเราจะทำยังไงให้มันสวยงาม อ่ะกล้องกลับไปดูตรงกลางอีกที แล้วก็นี้ฉายหน้าครูไปเอาไปทางโน้น อธิบายให้ฟัง ก็จะต้องมีเก็ตข้างในว่าทำไม วางแผน ตัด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 ให้มันสั้นไป ได้80 120 150 200 250โกนหนวดทำนู่นทำนี่ เอาอยู่ห้าง350แต่นี่อยู่ชลบุรีบ้านนอกบ้านนอกตัด1,000เลย แต่ต้องละเอียด ต้องคิดให้เป็นวางแผนให้เป็น ที่พูดอ่ะไม่ได้อยากให้ใครมานะ อยากเรียนก็เรียนไม่อยากเรียนก็อย่าเรียน ลูกค้าก็ไม่ให้มาเพราะอะไรเพราะ200คนเยอะแล้ว นิ้วก็เป็นอะไร นิ้วล็อกแล้วหัวก็ฝังเข็มแล้วนิ้วก็นวดอาทิตย์ละ2 ครั้ง อยากทำผมแบบมีความสุขลูกค้า200คนทุกวันนี้ก็ happy แต่กลัววิชาจะหายไปกลัวนักเรียนทำไม่ได้ กูก็แค่อยากให้มึงเก่ง เก่งก็ไม่ต้องมาเรียน ไม่เก่ง ก็มาเรียนหาเบอร์โทรศัพท์เอาเอง แพง ที่สำคัญจะรู้ได้ไงว่าตัวเองทำผมเป็นไม่เป็น รู้ไหม ตอนตัดออกมาแล้วไม่เซ็ตอะว่ามันเป็นทรงไหม ถ้าตัดออกมาแล้วไม่เป็นทรง ก็ทำไมแสดงว่าทำไม่เป็น ไม่ใช่มาเซ็ตเซ็ตเซ็ตใส่นู่นใส่นี่เข้าใจป่ะนักเรียนเข้าใจป่ะมึงเอาหัวมึงน่ะคิดเองว่าทำไม ว่าถ้าทำได้ต้องไม่เซ็ตออกมาแล้วสวยถ้าเซ็ตแสดงว่าทำไมทำไม่ได้แค่นี้นะสวัสดี